วันนี้เราพามาแอบดูเต่าขึ้นมาอาบแดดกันนะ นี่ฮะ วันก่อน น้ำ ดูฮะ ตอผุดเยอะหรือว่าขอนไม้ผุดเยอะ แต่วันนี้ น้ำเริ่มจะท่วมแล้ว นะ นี่แหละ ฝนตกหนักเมื่อคืนโน่นโอ้ยมีปลาอยู่ข้างๆด้วย เนี่ย ธรรมชาติสวยงามฮะ เราได้เห็น เต่าในธรรมชาตินะอุ้ยข้างๆก็มีปลาแบบ ว่ายไปว่ายมา สวยงามฮะสวยงามธรรมชาติของเรา เนี่ยบรรยากาศแบบนี้ คือไม่แน่ใจว่าเป็นเต่าอะไรนะ อาจจะเป็นเต่านาทั่วไปก็ได้นะเนี่ย ตัวใหญ่ฮะ อยู่มานานแล้ว <coughs> ค่อนข้างที่จะเชื่องนะ แต่ว่าเวลาเจอคน อะไรเขาตกใจนะก็จะ โดดน้ำเลยนะ ก็ถือว่าเป็นสัญชาตญาณเหมือนกันนะ แต่เวลาที่เราให้อาหาร เขาก็ มาแย่งกินกับปลาเนี่ยแหละนะไม่กลัวคน แต่เวลาที่เขาไปหาอาหารเขาอยู่มุมสงบสงบเวลาเห็นคนมาเนี่ย เขา โดดหนีเลย นะหรือว่ามุดน้ำหนี ก็ถือว่าเป็น สัญชาตญาณของสัตว์ป่าทั่วไปนะ ดูมันนอนหลับสบายเลยนะบรรยากาศแบบนี้ เพลินเลยฮะนะ เราไม่กวนเขาดีกว่าให้เขาอยู่แบบสงบสงบนะ สำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ